โอ้ตัวใหญ่ เนี่ยไปออกเรือมาเหรอ
มึกดอง มึกดองมึกดองครับ
ไปออกเรือมาเหรอ
เขาเอามาฝากครับ
เอาไม่ได้ไม่ได้เหมาเรือไปอีกเหรอ
ตอนนี้ลมมันไม่ไม่ไม่ค่อยนิ่งครับ
อืม
เอ้ยขอดูบ้านมันหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูแป๊บหน่อย เดี๋ยวให้ดูแอนดี้ action หน่อยสิทำสองนิ้วสิ เออเออ
แล้วพี่โป้งไปไหนเนี่ยพี่โป้งอะ นี่มีเมนูมาอีกหน่อยนึงอะ นิ่งๆพี่ นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆก่อน
รักคนมีคู่ ถึงรู้เป็นเพียงแค่ฝัน ดังเหมือนกระต่ายไม้จันทร์
จิ้มไหมน้ำจิ้มไหม
ทุกวันฉัน เช้า
เครื่องมีนะ
เธอมีคู่ใจ
ใหม่น้องใหม่
คิดไปหัวใจปวดร้าวดวงเดือนเป็นคู่ดวงดาว
แม่นั่งอยู่คุณแม่นั่งอยู่
แต่เราเปลี่ยวเหงา
เลยเราหั่น
เศร้าใจ รักของคนอื่น ผมคืนสุด
รออย่าเพิ่งรีบกลับนะพี่นะ
ทรมานนางฟ้า
เฮ้ยอ้อมกลับเหรอ
หรือ ซา
อาเสือโน้ตไปแล้วนะ
ตาน นับวันพันผ่านเอาใจ
มาละ
ดอกฟ้าสูงส่ง เอื้อมมือเด็ดคงไม่ไหว ได้ชมแค่แสงนวลใหญ่ คิดไปน้อยใจเรา กระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวัน
เมียมาแล้วเมียมาแล้ว
ร่วงลงมา
เมียมาแล้วเมียมาแล้ว
อยากเอื้อมมือน้องกิ่งฟ้า
เออ ก็
ลงมาจูบเดือนเดือน
<laughs>
ท้องฟ้า ใหญ่ กินไปหัวใจปวดร้าว ฟ้า
สวัสดี
เรายอเรา
นี่สี่ทุ่มแล้วเหรอ
ติดกับพาตุ้มแล้วลุงตี
โอ้โหนั่งเพลิน
แกงเขียวหวานหมู
รักคนมีคู่ ถึงรู้ว่า
ฮะ
ผิดศีลธรรม ยอมแม้
มาดิ
หัวใจจะช้ำไปรักยัง
ลุงตีเดี๋ยวกินเก่งก่อนนะ
ๆได้ได้
ปรารถนา
แจ๋ว กินหนวดกินหนวด
รักของ
<laughs>
คนอื่น คงคืนสุดทรมานกระต่ายน้อยร้องคอยจันทรา คงร่วงลงมา ชม
สองตัวเต็มเตาเลย <laughs> มี
กระต่ายบางจันทร์ว่าสักวันคงล่วงลงมา อยากเอื้อมมือน้อยกิ่งฟ้า ลงมาจูบเดือนเย้ยดาว ท้องฟ้ากว้างใหญ่ มองไป ใจเปลี่ยวเหงา ฟ้าคงหัวเราะเยาะเรา หลงชมแค่เงาจันทร์
บริเวณงานก็มี รถยนต์สิบกว่าคัน กลับมาคนละคัน รถป้ายดงป้ายแดงจงแจ๊ด
ใจก็ถูกปืน แทบล้ม ทั้งยืน
สะอื้นอกตม
จากไกลไปหา ตาชื่นชม วิมานที่ลมลืมสัญญา สา ยัน ชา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  ชาชา ชา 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 เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สาบชื่น เจ้าแปรไป หัวใจมันถูกปืนแทบล้ม ทั้งยืนสะอื้นอกตม จากไรไปหา น้ำตาชื่นชม วิมานพี่ลมลืมสัญญาเมื่อสา ยัน